ชมสวัสดี FC ทุกท่านพบกับผมทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ วันนี้อยู่ที่วัดป่าพาลานเพชรนะครับตำบล ไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้ปู่ก็ลาดพื้น นะครับ ลาดพื้นที่จะทำกำแพงแก้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มทำอยู่ครับ คุณผู้ชม ก็ ลาดพื้นอยู่ นะครับกำแพงแก้วนะครับ FC ที่มา ร่วมบุญนะครับโอ้พัฒนาเยอะเหลือเกินนะครับคุณผู้ชมเนาะ รับรองเลยครับคุณผู้ชมท่านไหนที่ ได้ร่วมบุญนะครับ ก็จะได้โชค ได้ลาภนะครับได้ทำบุญจริงๆนะครับ ที่นี่กำลังปรับปรุง เยอะเลยนะครับ นะหลวงพ่อท่านก็ กำลังดู รถ ยก ครับ สาธุสาธุ
ถอยแขนลงมา มาจอด
โอ้เดี๋ยวเรามาดูทะเบียนรถก่อนเด้อนะครับคุณผู้ชม นะครับ88อุ้ย เลขสวยเลขมันได้เลยครับ88 12 12 39 88 12 39 18 22 39นะครับ คุณผู้ชมนะ โอ้
เอาแขนมาขึ้น
หลวงพ่อลุยเอง
โอ้มาได้ทันเวลาดี
มาทันพอดีพอดีหลวงปู่ลุย โอ้ยนะครับ หลวงพ่อเพชรสีแดงมาทันเวลาพอดีว่า นะครับ ครับเดี๋ยวคุณผู้ชมนะครับอ๋อเอานี้ไปก่อนนะครับ ถ้าใครอยากสร้างโบสถ์ก็เอาเป็ดเป็ดไปดูเด้อเลขท้ายเป็ดเป็ดนะครับ แล้วก็129 129นะครับ129ครับก็เลขสวยจริงๆนะครับคุณผู้ชมนะ
บ้าบ้า
อันนี้เอามาทำอะไรครับ
อันนี้ไว้ก่อพญานาค
ก่อพญานาค
อิฐบล็อกไว้ทำพญานาคที่อยู่ด้านหลังด้านหน้าทำเสร็จแล้วเหลือด้านหลังยังไม่ได้
ด้านหลัง อ๋อ
ตอนนี้ก็เลยเตรียมเอามากองไว้ตรงนี้ก่อน
เอาไว้ก่อน
เพราะว่าเราจะเทพื้นฝั่งนู้น
กำแพงแก้วจะเริ่มแล้ว ทำไมเลขสวยจังทะเบียนรถนะ
<laughs>
88239 88อ่ะให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับอ่ะ 88 1293 1293นะครับ1293 88 1293 ก็อย่างที่เห็นนะครับทะเบียนรถนะครับ ที่จะ อันเขาเรียกว่าทำ พญานาคด้านหลังนะครับทำพญานาคด้านหลังนะครับ ก็ปัจจัย FC ที่ สร้างบุญมานะครับ จะได้เหรียญแล้วก็จะเอามาทำแบบนี้ด้วยทั้งกำแพงแก้ว แล้วก็จะทำ พญานาคด้วยนะคุณผู้ชมก็ ใครที่จะสนใจนะครับ ร่วมสร้างบุญที่นี่นะครับ วัดโบสถ์หลวงปู่สวงนะครับ ก็ จัดไปเลยนะครับเนาะทำบุญนะครับทำ500 บาท300 บาทขึ้นไปก็จะมีเหรียญ ของหลวงปู่สวงให้นะครับนะได้พกพาติดตัวนะครับ จะมีโชคมีลาภขอพรท่านได้นะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวแอดขอ นี่ด้านหลังครับ ด้านหลัง ก็เตรียมแล้วครับนะเตรียมจะทำแล้วนะครับอ่ะ ขันนมัสการหลวงปู่ครับเมื่อกี้นี่เห็นหลวงพ่อครับผม
เจริญพรเจริญพร
เมื่อกี้เห็นหลวงปู่มาทำงานพอดี <laughs> ก็เลยอยาก
ก็ วันนี้พอดีเอาปูนมาเท ต่อ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นลาน ถ้าไม่เทมันแฉะ เวลาฝนตกมามันก็เดินไม่ได้จะ ดินมันผุด ในส่วนในเรื่องของกำแพงแก้วก็จะอยู่ในขอบเขตบริเวณนี้แหละ ขอบเขตที่เราเทไว้สุดเนี่ย แต่มันก็จะทำ เป็นกำแพงแก้วข้างนอกรอบนอกอุโบสถ นี้ทางนี้นี่ก็จะเป็นกำแพงแก้วเช่นกันแต่ว่าตอนนี้ให้เทเต็มพื้นที่ไปก่อน
อ๋อ
ให้เทพื้นที่ไปก่อน
ครับ ก็ในส่วนตรงนี้ก็เตรียมงานวันเกิดหลวงพ่อด้วย
วันใช่ใช่ใช่
ก็จะไม่แฉะเหมือนปีที่แล้ว
ก็จะไม่แฉะปีที่แล้ว
ปีนี้คงจะฝนตกเหมือนเดิมหลวงพ่อเนาะ
ไม่ตกก็มั้ง
ไม่ตก <laughs> ไม่เคยพลาดหรอกทุกปีเลย
ไม่พลาดทุกปีนะ
ไม่พลาดทุกปีส่วนมากจะ
สาธุสาธุคุณโยม
ครับอ่ะใครที่จะร่วมสร้างกำแพงแก้วก็ โทรมาทางหลวงพ่อได้แล้วก็ทางทิศพันธ์ได้เลยนะครับรับรองว่าไม่มีหายนะครับ อ่ะไปเลยครับ
ตอนนี้ก็ เห็นโยมจองมากันเยอะละ
เยอะไหมหลวงพ่อ
ก็มีหลาย ประมาณเกือบ20ละ
โอ้โหสาธุโอ้ FC ทุกคนทุกท่านเลยทางทิศพันธ์น่าจะ2
เนาะ
ท่านหรือเปล่า3 ท่าน
อ๋อ
ให้โทรหาหลวงพ่อโดยตรง
อ่า
ก็ได้นะครับ
ได้
เพราะว่าหลวงพ่อถ้ามีเวลารับก็หลวงพ่อรับได้เลยจ้ะ
บางคนก็โอนปัจจัยมาแล้วบางคนก็จองไว้ก่อน ก็ แล้วแต่กำลังศรัทธา เมื่อครบเมื่อไหร่เราก็จัดการ ดำเนินการต่อ เพราะว่าเป้าหมายของเราก็คือ จะต้องได้ฝังลูกนิมิตในเร็ว
ครับ
แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นช่วง ปีไหน น่าจะเป็นปีหน้าหรือเปล่าแล้วแต่หลวงปู่เนาะบัญชา
ครับ
ถ้าหากว่าเสร็จเร็วก็ได้ฉลองเร็ว ก็ดูสถานการณ์หลายๆสถานการณ์ความพร้อม ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่าน ที่ได้จอง กำแพงแก้ว แล้วก็ได้โอนปัจจัยมาช่วยไหว้ครูหลวงปู่สวงด้วย ก็มีหลายท่านที่โอนปัจจัยมาช่วยไหว้ครู วันไหว้ครูหลวงปู่สวงนี่ก็จะมีศิลปินนักร้อง ก็จะมีเฉลิมพลมาลาคำ นายกเฉลิมพล
โอ้
มาช่วย แล้วก็คุณ นิ้นกันตพัฒน์ ก็มาช่วยก็ น้องฝน รัตดาวัน ก็มาช่วยแล้วก็ สาริกานะก้อยสาริกา อาจารย์เชษฐ์แล้วก็มี ดาราจากทางช่องเจ็ดสี แล้วก็ มี น้องชมพู่ ก็มา
โอ้มา
เจ้าของเสียงเพลง คำสั่งแม่หรือคำพูดของแม่
อ๋อก็มาเยอะเนาะ
กำลังมาแรง
ก็เชิญชวน FC ทุกคนทุกท่านมาร่วมวัน ไหว้ครูหลวงพ่อด้วย
วันที่ 2 กลางวันแสกๆทั้งวันทั้งคืน
วันที่ 2 ทั้งวันเลยใครจะเป็นเจ้าภาพโรงทานก็ติดต่อหลวงพ่อได้เลยหรือจะมาเองได้เลยเนาะ
ส่วนโรงทานนี้หลวงพ่อก็ยังต้องการอยู่เยอะอยู่ยังไม่มีใครจองมาเนาะ
ครับ
ก็จะมีทางปู่ฤาษีแสงลูกศิษย์ลูกหาของ
ครับ
ฤาษีแสงสุรี
แสงสุรีอ๋อ
ก็ มาช่วยในเรื่องของเรื่องโรงทานแล้วก็ นำทีมงานของท่านด็อกเตอร์ พระ อะไรนะลืมชื่อดูเวลาจะพูดจริงๆก็ลืม
เอาเป็นว่าด็อกเตอร์กันแล้วกันนะหลวงพ่อเนาะ
วัฒนชัย ท่านด็อกเตอร์วัฒนชัยจากขอนแก่น
อ๋อ ครับ
ที่นำทีมงานมาเยอะกัน
ครับก็เชิญชวน
นะ ต้องขอขอบคุณทุกคน
FC มาไม่ได้ก็อย่าลืมโอนปัจจัยมาทางบัญชีหลวงพ่อได้เลยนะไหว้ครูวันนั้นก็จะมี
ได้
เขาเรียกว่าขันไหว้ครูที่จะสำหรับ FC ด้วย
ใช่ใช่
ตั้งให้ด้วยเนาะหลวงปู่เนาะ
ใช่มีขันครู
ขันครู
มีไหว้ครูมีบูชาครูหลวงปู่สวง ปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีการสรงน้ำแต่ปีนี้ก็จะทำบุญตักบาตรโดยตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนิมนต์พระมาจากวัดต่างๆประมาณ100 รูป
โอ
นะตัก้บาตรข้าวสารอาหารแห้งเริ่มตั้งแต่เวลา 3 โมงเช้าเป็นต้นไป
ครับเดี๋ยววันนั้นจะมีการถ่ายทอดสดแล้วก็
ถวาย
FC จะ โทรมาแล้วก็โอนมาไหว้ครูวันนั้นเลยก็ได้นะครับ
ได้ ถวาย หรือใครที่พอมีเวลาแล้วก็อยู่ไม่ไกลเนาะสามารถมาได้ก็เจริญพรมาร่วมกันทำบุญตักบาตรใส่บาตรพระสงฆ์จำนวน100 รูปเพื่อถวายอุทิศส่วนกุศล ในวันไหว้ครูให้กับหลวงปู่สวง เทวดาเล่นดินของเราแล้วก็จะมีการแจกรูป เหรียญ
หลวงปู่
หลวงปู่ในวันนั้น ก็ทอดผ้าป่าบูชาครูด้วย ก็น่าจะทั้งกิจกรรมน่าจะเป็นทั้งวัน ส่วนกำหนดการจริงๆ
ทั้ง
ตายตัวนั้น เรายังไม่สามารถกำหนดการตายตัวได้เนื่องจาก วันของหลวงปู่เนี่ย ทุกปีมันต้องเป็นไปตาม
ที่หลวงปู่จัดให้
สภาวะเป็นไปตามบรรยากาศที่หลวงปู่บอก ที่หลวงปู่ให้ทำ
ครับสาธุ
<laughs> ก็เลยกำหนดตายตัวไม่ได้บางทีเรากำหนด เวลานี้นะแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วไม่ใช่
ครับ
บางทีก็ได้เลื่อนเวลาไปหลายอย่างหลาย หลายครั้งนะ แต่ที่แน่ๆก็คือมีการบวงสรวง อัญเชิญ เทพไทยเทวาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลมาเป็นสักขีพยานในการไหว้ครูครอบครูบูชาครูทอดผ้าป่าบูชาครู มีการแสดงของนักดนตรีนักร้อง มีเวทีนำเวทีมาพร้อมท่าน ด็อกเตอร์ พัฒนชัย มานำทีมงานมา ก็คงจะสนุกกันอยู่ วันนั้นน่าจะฝนไม่ตกแต่ว่าทุกปีนี้ตก
ครับ ครับ
ปีนี้หลวงปู่บอกว่าน่าจะไม่ตก เดี๋ยวปีหน้าก็จะเอากันตรึมมาฉลองให้หลวงปู่ถ้าเกิดว่าหลวงปู่ให้ ผ่านไปได้ด้วยดีไม่มีฝน
หลวงพ่อชอบกันตรึมด้วยเนาะ
ก็ขอ เจริญพร
ถ้าใครอยากมาเล่นให้ถวายหลวงปู่ก็มาได้เลยนะครับกันตรึม
มาได้เลย
มาได้เลยเนาะ
เนาะ
ทางวัดอาจจะไม่
ทีนี้ ในส่วนของโรงทานเนี่ย ก็อาจจะเป็นสังฆทานเนาะทำเป็นสังฆทานจากหมู่บ้านต่างๆมาร่วมกัน
ครับ
ก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกท่านทุกคนขอเจริญพร
สาธุสาธุครับคุณผู้ชมนะครับก็ได้มาเจอนะครับปู่วันกับหลวงพ่อเพชรนะครับก็สมัยก่อนก็เคยบวชนะ
เตรียมสถานที่
ดีใจมากเลยได้มาร่วมสร้างโบสถ์ตอนนี้
ที่สอง
โอ้ยฝันแค่
เชิญทางนี้ครับ
2 วัน
ขึ้นไปข้างในเลยเนาะ
แล้วไหน เจ้าลูกชายไปไหนแล้ว